พี่น้องจ๋ามาจอบเฮ็ดแต่บ่ได้เฮ็ดมาหมุนปลาได้ดอกแค่เจียวดอกแค่บัดนี้ โอ้พี่หานกองให้ พี่หานกองดอกแค่ เอากองลงมา เอ๊บโอ้ยโลนไปอุ๊ยมันมีหนามเด้อีพ่อตังเชียง นี่ C'est bon pour te tiens. Tu prends ton sac parce que mon sac est euh,
D'accord.
de bouteille. S'il te plaît.
Je te donne mon sac alors.
Ouais. S'il te plaît.
Il est où, toi qui vois qu'il est là?
เอาไปให้สม ให้ไปแยนต้มสมอ๊บ
Tiens.
ต้มสม แกงสมสันดอก อุ้ยทอดไข่มื้อนั้นแซ่บแซ่บสิไปทอดไข่อีก
Tu prends que les fleurs ou tu prends tout? Que les fleurs?
Que des fleurs. On m'a dit des feuilles pour manger aussi. T'as déjà mangé des feuilles?
Non, non. Ça sent bon, hein.
C'est très bon. Tu suis c'est cru pas? C'est ça? Tu manges cru?
On peut manger cru, sans souci.
กินดิบก็ได้พะ ยำแล้วพี่น้อง พูดพอ อืมไทยบง
Non, pas maintenant, c'est bon.
บ่ได้เห็ดเอาดอกแค่ พอดอกเดียว เห็ดไข่หมก กินดิบก็ได้พะนะพี่น้องพี่หานว่า อืม งวดแรกเอาไปใส่อัน
Prends que les fleurs. Hein.
มันก็ได้เฟลอ คุณหนูมารินจะว่ายอดมันหนึ่งใส่ปลา
C'est bon? Ah non, c'est pas fini là.
ก็ได้เตเพิ่นกินยอดมันพะนะ
Il y en a plein là.
โอ้ว่าสั่น มีหลายพะนะพี่หานว่า มีหลาย เอาคนสูงมาเห็ดซอย อยู่ในป่าปลอดภัย ในป่าเห็ด พอได้หนึ่งก็เอาอันหนึ่งพี่น้อง ระวังแมงบงเด้อมีแมงบงพร้อมเด้อผู้ใดย่านแมงบง
Et encore là.
Mais l'autre qui n'est pas encore ouvert, ça a l'air bon. Tu fais omelette encore.
Là.
Oui. Coucou. นกกูกู ฟัง เสียงนกไปน้องโอ้กูกู
C'est bon, il n'y a plus rien. Je relâche.
Ouais. Merci chérie. On va prendre là-bas. ฟังเสียงนกกูกู นี่ปลาเห็ดพี่น้อง มารอปลาเห็ด ประท่านได้ออก โอ้ยฟังเสียงกูกู สดชื่นเขาปลามีแห้งมีแห้งพี่น้อง ดอกแค่ปลากินได้เด้อลุงยาวเด้อ ลุงแกะลุงยาวว่ากินได้แน่นะกินได้ฝรั่งก็กินเขาเอิ้นนั่น Fleur de Cassia อันนี้ต้นบักบกด้วยนี่ ต้นบอนัด คือยอดสะเดาเนาะ หาตะลังหมุนปลา หมุนปลาหาเก็บดอกแค่ กองลงมา Compliqué peut-être celui-là. อยู่ในป่าลังกอง
Compliqué celui-là.
เฮ้ย
Je vais voir si je peux mettre là dans la
มันมี น้ำพร้อมแล้ว Essayez celui-là peut-être. นี่งานนี่ เออพอดีไอ้พอดีเลย
Celui-là, il est mieux
นี่
La branche est grosse, je sais pas si...
ได้บ่แต่ได้อยู่
D'accord.
ได้ใหม่มาสิไปเจเนียพอเดี๋ยวเจเนีย Voilà. อืม
Oh, c'est des grosses grappes de fleurs là.
ให้ดีปืดหลายเอาพังสุไล่โลดไปแต่เธอสิเก็บดอกแค
Ça sent bon, hein.
ไปเฮ็ดแกงสนหอมพร้อมกินดิบได้พร้อมยำอันนี้นี่นี่เวียนปุเซนี่เก็บใจเย็นๆได้คุณสามีอุ้ยงาม
Il y en a beaucoup, hein.
เฮ้ยสีเดบนไตอ่ะมีหลายพะนะพี่น้องคอยมือหนึ่งถือถุงแล้วก็ถือกล่องให้พี่น้องเบิ่งน้ำนี่ดอกแค่กินได้ได้ดอกแค่เพลดกาเซียฝรั่งก็กินเฮ็ด beignet. Il dit fait beignet, c'est bon aussi. Je vais essayer faire beignet.
Oh, il y a une mouche dessus.
โอ้ยอย่าบุกูอ่ะโอ้ยงามเดี๋ยวพี่น้อง ย่อยย่ำอย่าง
Oh, il y a beaucoup, oui.
หอมห่วยห่วยพร้อมหอมห่วยห่วยขอบคุณทุกกำลังใจได้พี่น้องเด้อกินได้เด้อพี่น้องอยู่ต่างแดนเด้อแซ่บก็แค่บ้านเฮาเด้มันหวานมันหอมมันเฮ็ดได้หลายเมนูแกงส้มก็ได้คอยสิไปแกงส้มโอ้ยน้ำลายแตกไปได้อพี่น้อง
Non, regarde celui-là.
จูเจียงพ่อ
Ouais, je tiens, je tiens.
ว่าว่า
Tiens, vas-y. Regarde cette branche. Dis-moi celle-là, elle est magnifique.
เฮ้
J'ai tout, j'ai tout coupé, quoi.
ยนี่แม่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 พี่น้องเดี๋ยวถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อนปุ่นอ่ะเอ้ยงามค่ะพี่น้องไปเด้อพี่น้องขอบคุณทุกกำลังใจเก็บก่อนบัดนี้พี่น้องมาหอดบ้านแล้วได้หลายงามงามพี่น้องหอมห่วยห่วยบัดนี้ข้อยก็สิมาแกงส้มลวกพร้อมมาทอดใส่ไข่พร้อมพี่น้องมากมากมากินลองเบิ่งเด้อพี่น้องผู้ใดบ่ทันได้ฮู้คือว่าหวานหวานแซ่บกว่าแซ่บกว่าดอกแค่บ้านเฮาพี่น้องพุ่นน่ะหอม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 คักหอมแน่โอ้โอ้แมงดาคอพี่น้องแมงดาคอนี่แมงดาคอคือว่าแมงแข้งแมงแข้งฝรั่งเศสมั้งนี่นี่คือแมงแคงฝรั่งเศสนะคะเอาไปปล่อยมันก่อน
Tiens.
นี่แมงแข้ง อุ้ย แมงแข้งคือแมงดาคอนี่ล่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจจ้าพี่น้อง มาเด้อมากินน้ำกัน กินดอกแคฝรั่งเศส